ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ จะมารีวิวของเล่นกันนะคะ จะมารีวิวสลามแล้วก็สกุชชี่ด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่สลามก่อนนะคะ วันนี้ไปได้สลามมาค่ะ มีหลายสี เนี่ยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ นี่เป็น มีหลายสีค่ะ สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีฟ้า อันนี้เป็นรูปปืนนะคะ เป็นรูปปืน เป็นกระปุกรูปปืน ค่ะ ซื้อมา2แผงเลย เพราะว่าชอบสีมากจะได้เล่นหลายๆสี เนี่ยค่ะ อันนี้ก็มีหลายสีเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ มาแกะดูกันเลยค่ะ แกะสีแดงนะคะ เดี๋ยวมาเล่นกัน เนี่ยค่ะ เหมือนเยลลี่ไม่ติดมือนะคะ สี กระปุกสีแดงแต่ว่าสีจริงๆจะออก ชมพูเข้มๆนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่นจะเหมือนน้ำหวานนะคะ เหมือนน้ำแดง หอมมาก ไม่ติดมือด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เข้ามาดูได้ที่ช่องนะคะ ก็ชิ้นใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองยืดดูนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ นี่ก็สลามนะคะ ซื้อมาเล่นทีเดียว2แพ็คเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู ค่ะ สลาม ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสกุชชี่กันนะคะ อันนี้วันนี้จะเลือกชิ้นเล็กๆที่ สโลว์นะคะ ค่อนข้างสโลว์มาก นุ่มๆสโลว์นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ ไอติมโคนนะคะ ก็นุ่มสโลว์ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ชิ้นต่อไป ชิ้นนี้ โดนัทคิตตี้สีชมพูนะคะ น่ารัก ก็นุ่มค่ะ สโลนิดหน่อย โดนัทคิตตี้มี2สีนะคะ มีสีฟ้าด้วย ทุกชิ้นจะมีกลิ่นหอมนะคะ หอมหอมมาก อันนี้สีชมพูค่ะ ก็ นุ่มสโลนิดหน่อยค่ะ ไอติมนะคะ สีฟ้า ชิ้นนี้สโลค่ะ มีตำหนิจากโรงงานนิดหน่อย เป่านะคะ สีชมพู เข้ม ก็นุ่มสโลค่ะ ชิ้นนี้ ซาลาเปานะคะ มีหน้า ชิ้นนี้นุ่มสโลมาก หอมมากด้วย ชิ้นนี้สโลมากค่ะ เนี่ยค่ะ สโลมากๆเลยชิ้นนี้ นี่มินเนี่ยนนะคะ ขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ มินเนี่ยนนะคะ สีชมพู ชิ้นนี้ก็นุ่มสโลนะคะ ปลาไทยากิค่ะ ชิ้นนี้ ก็ชอบ นุ่มสโลค่ะ หอมมาก มีกลิ่นหอม ปลาไทยากินะคะ เกี๊ยวซ่าค่ะ ชิ้นนี้นุ่มแต่สโล ไม่เยอะนะคะ สโลนิดหน่อย คัพเค้กค่ะ ชิ้นนี้นุ่ม slow มาก slow นะคะชิ้นนี้มาดูกัน slow มากๆ น่ารักนะคะ ชอบค่ะ ที่ชอบมากๆก็จะเป็น2ชิ้นนี้นะคะ ก็คือ ซาลาเปามีหน้าแล้วก็ คัพเค้กนะคะ เพราะว่าจะ slow มากค่ะเนี่ยค่ะ จะค่อนข้าง slow เยอะนิดนึง ค่ะ วันนี้ก็ มีของเล่นมา รีวิว 2 อย่างนะคะ ก็คือสกุชชี่แล้วก็สลามนะคะ ค่ะ ก็เข้ามาดูกันได้ที่ช่องน้องแพทริก Channel นะคะ ถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ